พอละไป แปด ปีกับการปล้นความเจริญของประเทศชาติ กับความไร้ประสิทธิภาพในการบริหาร แปด ปีที่เฮ็ดให้โอกาสของพี่น้องริบหรี่ลงเรื่อยๆ ถ้าพี่น้องคิดว่าพอได้แล้ว มาร่วมมือกันซ่อมและสร้างประเทศนำกันใหม่อีกเทื่อหนึ่ง มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของเฮาค่ะ เพื่อออกไปสู้กับอำนาจเถื่อนด้วยพลังที่เข้มแข็ง พลังของครอบครัวเพื่อไทย พลังเดียวที่จะสามารถคืนอำนาจให้พี่น้องประชาชนได้ การสมัครสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยเฮ็ดได้ด้วยขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ เพิ่มพรรคเพื่อไทยใน ไลน์ พิมพ์ แอท เพื่อไทย หรือสแกน คิว อาร์ Code พอเข้าสู่หน้าหลักของ ไลน์ พรรคเพื่อไทย ให้กดที่เมนู จากนั้นกดคำว่าสมัครเลย กรอกเบอร์โทรศัพท์ของพี่น้อง และกดดำเนินการต่อ ระบบจะนำพี่น้องเข้าสู่การกรอกข้อมูลส่วนตัว ในขั้นตอนนี้ควรระบุให้ครบถ้วน ทั้งชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด พอกรอกข้อมูลแล้ว กดเลือกแคนดิเดตที่พี่น้องมัก โดยเบิ่งจากคุณสมบัติของแคนดิเดตแต่ละคน ทั้งคนรุ่นใหม่ ผู้บริหารระดับสูง หรือข้าราชการระดับสูง ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของพี่น้อง และเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย สิทธิประโยชน์ที่พี่น้องจะได้รับคือข้อมูลข่าวสารต่างๆของพรรค รวมถึงสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของพรรคค่ะ การเป็นสมาชิกครอบครัวเพื่อไทยคือการบอกจุดยืนร่วมกันกับเฮา ว่าพี่น้องคือคนที่อยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงก้าวหน้า มีเศรษฐกิจที่ดี และมีโอกาสในการทำมาหากิน มีชีวิตที่ดีอย่างที่เคยเป็นมา ชวนคนใกล้ชิดให้มาเป็นครอบครัวเพื่อไทยนำกันให้ถล่มทลาย เพื่อจุดหมายเดียวกัน หัวใจเดียวกันค่ะ ส่งเสียงดังๆให้ฮู้ว่าการเปลี่ยนแปลงสามารถเกิดขึ้นได้ด้วยพลังของพวกเฮา พลังของครอบครัวเพื่อไทยค่ะ